เสลดหรือเสมหะนะครับนะเป็น คำที่เราเรียกว่า มี สารคัดหลั่ง ที่หลั่งออกมาจากในร่างกายของเราในส่วนของทางเดินหายใจส่วนต้น หมายถึงในส่วนของจมูกในส่วนของลำคอนะครับ ในในส่วนของเสลดพวกนี้เนี่ย ยามที่มันไหลลงมามาจะมารบกวน ภายในช่องคอเราได้ ในในกรณีที่สีเสลดออกมาเป็นสีเขียวสีเหลืองเราคิดว่าในกรณีนั้นน่าจะมีเรื่องการติดเชื้อแบคทีเรีย แต่อย่างไรก็ตามสาเหตุของการมีเสลดนั้นเนี่ยมัน ไม่ใช่เป็นเรื่องของการติดเชื้อได้อย่างเดียวครับ เช่นในกรณีที่เราเป็นภูมิแพ้ นะมีการอักเสบเรื้อรังภายในจมูก จมูกเราก็จะสร้างน้ำมูกค่อนข้างมากนะน้ำมูกถ้าไหลออกมา มากๆนะก็เป็นเสลด ถ้าเสลดนี้ข้นขึ้นก็อาจจะเข้มขึ้นแล้วก็อาจจะดูสีเหลืองๆได้เสลดเนี่ยจะมาจากในกรณีที่เราเป็นเรื่องของไซนัสอักเสบ ไซนัสอักเสบเมื่อผลิตน้ำมูกออกมาเป็นหนองสีเขียวๆเหลืองๆไหลลงคอ นะก็สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามีเสมหะไหลลงคออย่างเรื้อรังได้ อีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของกรดไหลย้อนครับ นะเนื่องจากว่า น้ำกรด ภายในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยสามารถที่จะท้นขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมารบกวนภายในคอแล้วก็สามารถที่ขึ้นมาถึงในส่วนของโพรงจมูกได้ แล้วทำให้เกิดการระคายเคือง ร่างกายเราก็จะสร้าง เสมหะหรือเสลดขึ้นมาเพื่อป้องกันร่างกาย นะก็จะมีเสมหะหรือว่าเสลดเนี่ยจำนวนมาก ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ขากเสมหะแล้วไม่ยอมหมดสักทีนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีของ คนที่เป็นเรื่องหอบหืดนะหรือว่าหลอดลมอักเสบเรื้อรัง นะก็มีการสร้างเสลดหรือว่าเสมหะที่เรื้อรังได้เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ใน วัยของคนทำงานทั่วไปนะครับนะที่ที่มาที่แผนกหูคอจมูกนะครับ ในส่วนของ หลอดลมอักเสบเรื้อรังถุงลมโป่งพองส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนของแผนก คุณหมอที่ดูแลทางด้านโรคปอดนะครับ ในส่วนของเสมหะเรื้อรังที่มาในแผนกทางหูคอจมูกนั้นเนี่ยก็ มาได้ทั้งในกลุ่มของภูมิแพ้แล้วก็กลุ่มของกรดไหลย้อนเนี่ยเป็นส่วนมากครับเราคงต้องหาสาเหตุแล้วก็รักษาตามสาเหตุครับ เช่นภูมิแพ้เราก็คงต้องคุมเรื่องภูมิแพ้ให้ได้ นะครับถ้าเป็นในกรณีเป็นไซนัสไปแล้วก็ต้องรักษาไซนัสให้ให้สงบ ในกรณีเป็นกรดไหลย้อนก็คงต้องคุมเรื่องกรดไหลย้อนต้องคุมเรื่องอาหารการกินนะครับไม่ไม่ทานแล้วก็นอนทันทีภายในสามชั่วโมงแล้วก็อาจจะต้องอาศัยยาลดกรดถ้าในกรณีที่เป็นเรื่องหอบหืดนะก็คงต้องคุมเรื่องหอบหืดร่วมด้วยครับเนื่องจากเสลดที่เหนียวๆที่ติดอยู่ภายในช่องคอนั้นแสดงว่า เสลดค่อนข้างข้นนะ การดื่มน้ำอุ่นเนี่ยจะช่วยทำให้เสลดเนี่ยคลายตัวแล้วก็เหลวลงไป แล้วก็สามารถที่จะขับออกมาได้ง่ายขึ้นเราก็เคลียร์ออกไปได้ง่ายขึ้น นะแต่อย่างไรก็ตามนะเราคงต้องป้องกันโดยการที่จะป้องกันที่สาเหตุที่สามารถที่จะทำให้เราเป็นนะครับ ประเด็นแรกเลยคือเรื่องของสารก่อภูมิแพ้สารก่อความระคายเคืองมลภาวะ ที่อยู่รอบตัวเราครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราเลี่ยงนะก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ ประเด็นที่สองก็คือในกรณีที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนการทานอาหารมันๆนะรสจัดนะครับ ครีมเค้กช็อกโกแลตนะครับน้ำอัดลมกาแฟชานะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะกระตุ้นทำให้เกิดเรื่องของกรดไหลย้อนมากขึ้นทำให้เสลดมากขึ้นเราก็จะต้องป้องกันโดยการควบคุมเรื่องอาหารสิ่งเหล่านี้ประเด็นสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเหล้ากับบุหรี่ครับนะสิ่งเหล่านี้เป็นสารก่อความระคายเคืองนะทำให้เกิดการระคายเคืองภายในช่องคอ แล้วก็ทำให้เกิดการสร้างเสมหะที่ค่อนข้างมาก